พี่สุทินครับเมื่อกี้ทางด้านของประธานวิปรัฐบาลบอกวันนี้การทำหน้าที่ประเมินแล้วฝ่ายค้านไม่สมราคาคุย วันนี้เราประเมินตัวเองยังไงบ้างครับเนี่ย
อาจจะองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานหรือเปล่า
นะฮะ
จริงๆก็ ผมประเมินวันนี้ก็คือวันแรกเราก็ยังไม่ทำอะไรมาก ก็เป็นการเปิดภาพรวม
ครับ
นะครับ อย่างเช่นหลายอย่างที่ผมพูด ก็เป็นการแตะไว้ ให้เกิดความน่าสนใจ นำร่องไว้ เพราะนั้นหลายคนก็อาจจะประเมินว่ายังเข้าไม่ลึกพอ ยังไม่ถึงจุดที่ต้องสลบพอ แต่วันต่อไปเนี่ย พอมีคนมาขยายความแล้วไปจนสุด แล้วตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะ มองได้ว่ามันเข้มข้นขึ้น
ดูแล้วพรุ่งนี้จะเผาจริง
ก็คิดว่ามันคง ลึกชัดขึ้น วันนี้วันแรกนะครับ แล้วก็เจอกระบวนการประท้วงเยอะ มันก็ทำให้อารมณ์คนฟัง แล้วไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ได้อรรถรส พอสมควรมากเท่าที่ควร
คิวอภิปรายท่านนายกนี่ยังเหลืออีกหลายคนหรือว่าเรื่องข้อมูลเด็ดๆอื่นๆที่จะ
น่าจะเหลืออีก ก็มีอีกวันเริ่มมี แล้วก็จะมีพรุ่งนี้ ผมว่าอาจจะประมาณครึ่งวัน ประมาณครึ่งวันแล้วนายกก็จะมีไปเรื่อยๆทุกวัน จนถึงวันสุดท้าย
พอประท้วงกันวันนี้หรือเห็นเรื่องการใช้เวลาอย่างเงี้ยครับ4 วันหรือกรอบเวลาที่เราวางกันไว้จะเริ่มต้นมันจะทันไหมฮะหรือว่า
วันนี้ผมว่าดูแล้วปัญหาน่าจะเกิดที่รัฐบาล เพราะฝ่ายค้านเองนี่ 12 ชั่วโมงบริหารได้ลงใน 4 วันอยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าเห็นรัฐบาลประท้วงวันนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าเราใจกว้างให้เขาไม่จำกัดเวลาเนี่ย ก็เลยประท้วงกันใหญ่เลย ซึ่งถ้า เป็นอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นห่วงว่าน่าจะไม่จบใน 4 วัน แล้วยิ่งถ้าเป็นรัฐมนตรีมาตอบ ท้ายๆแล้วมาตอบกันแบบไม่มีข้อจำกัด เพราะนั้นน่าจะมีปัญหา
นี่จะหารือกับวิปสองฝ่ายยังไง
คงไม่ต้องหารือหรอกครับ ก็เรากี่วันเราก็พร้อมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้ารัฐบาลเองเป็นคนบอกอยากได้ 4 วัน ถ้าเขาไม่อยากได้เขาจะเป็น 5 วัน 6 วันเราก็พร้อม
แปลว่ารอบนี้4 วันแต่ข้อกังวลเรื่องเวลาก็ยังมีอยู่แล้วจะอภิปรายรัฐมนตรีได้ครบทั้ง10 คน
อ๋อ ไอ้ครบนะครบอยู่แล้ว เราไม่กังวล กังวลเพียงแต่ว่ามันจะครบ จริง แต่มันจะไปครบเอาวันที่ 5 วันที่ 6 หรือเปล่า เช่นว่า ของเราวันนี้เนี่ย ใช้ไปได้สมมติว่า 42 ชั่วโมงใช่ไหมฮะ เราใช้ไป 20 ชั่วโมง นะครับ ส่วนรัฐบาลใช้ไปเยอะแล้วก็ลากไปกว่าจะไปครบ 42 ของเราไปครบเอา 42 วันที่ 6 อย่างเงี้ย
อ๋อหมายความว่านับ42 ชั่วโมงจะไม่ได้นับแค่4 วันนี้ละ
ไม่
คือนับตามจำนวนว่า42 ชั่วโมงที่ได้คิวเนี่ย
ซึ่งไม่รู้ 42 ชั่วโมงมันจะไปจบวันไหน อยู่ที่รัฐบาลจะลากไป ถ้าใช้ตามสัดส่วนที่เราว่าคือเราคุยกันคร่าวๆว่าวันแต่ละวันเราน่าจะมี10ชั่วโมงฝ่ายค้านนะ ถ้าเราเอา10ชั่วโมงแต่ละวันเนี่ยแล้วรัฐบาลก็น่าจะประมาณสัก4ถ้าแบบนี้เรา10เขา4เนี่ย4วันจบ แต่เราเกรงว่าเรา10แต่เขาจะไม่4ถ้าแบบนั้นนะ error
วันนี้ดูท่าทีนายกค่อนข้างที่จะนิ่งๆสงบนิดนึง ประเมินดูการตอบข้อซักถามของท่านนายกเป็นยังไงบ้าง
ผมนายกก็ไม่เปลี่ยนแปลงผมว่าแกก็ตอบแบบไม่หวังผลว่าให้คนฟัง ก็หวังผลว่าเราได้แกเขาได้พูดได้อ่านและได้ตอบให้จบ แกไม่ได้สนใจว่าใครจะฟัง ไม่ฟังเข้าใจไม่เข้าใจ ยังเป็นแบบเดิมอยู่ อันนี้แล้วก็ไม่ได้ความ นะผมเองคิดว่าไม่ชัดเจน รวมทั้งหลายคนที่ตอบวันนี้เนี่ย ผมยังคิดว่า เขาตอบไม่ชัดนะ ไม่ตอบ ยังตอบผมเนี่ย ผมยังไม่เอาคืนเฉยๆ ก็ฟังมาท้ายๆก็จะรวบเอาคืนแล้วก็คิดว่าน่าจะเคลียร์ได้หมด เขาตอบไม่ได้หรอกที่ผมพูดมานะตอบมาผิดหมด
ดูแล้วให้คะแนนฝ่ายรัฐบาล
พูดก็จะเหมือนว่าเรา ไปพูด อวยตัวเองนะ ผมว่ารัฐบาลวันนี้สอบไม่ผ่าน ที่ตอบผมสมมติว่านี้อย่างใครอ่ะท่านวิษณุใช่ไหม มาตอบเรื่องข้อกฎหมายมาตรา9 1 ปีมาตรา10 1 ปี แกล้งคิดว่าคนไม่รู้จริงๆมันสลับกัน อันนี้ไม่ใช่เลยผมตอบวันสุดท้ายท่านนายกท่านรองวิษณุก็ เอาหน้าไว้ไม่อยู่ละแต่ทำไมผมไม่ขึ้นวันนี้ไม่อะก็รอวันสุดท้าย ท่านดอนปรมัตถ์วินัยอย่างเงี้ยตอบผม ไปเอาภาพว่านายกเขายอมรับสวนสนามต้อนรับเนี่ย ก็ไปเอาประเทศกจิลิตลาวเขมรบรูไน แต่ที่ผมพูดถึงหมายก็ว่าประเทศที่มีนัยยะ ทางเศรษฐกิจ แล้วการไปเจรจาไม่ใช่ว่า เขาเชิญไปมากแล้วเขามามากผมต้องการว่าไอ้ไปแล้วมรรคผลมันคือได้กำไรกลับมาไหมที่จะทำให้ 70% ที่ GDP หายไปมันได้มาไหมตรงนั้นคือตัวชี้วัดว่าเขารับไม่รับเรา ซึ่งถ้าผมย้อนไปอย่างนี้ผมจะเอาท่านดอนก็ตอบไม่ได้ซึ่งวันนี้ก็ ตอบไม่ได้อยู่แล้ว ท่านอนุพงศ์อย่างนี้มาตอบเรื่องจปฐผมเนี่ย ผมยังนึกขำในใจเลย จริงๆอ่ะถ้าไล่จริงๆจปฐนี่ล้มเหลว วันนี้ส่งมอบงานกันยังไม่ได้ปี63แต่แกก็อ้อมแอมอ้อมแอมผมก็เอาว่าไปวันสุดท้ายก็จะ รวบจะเอาคืนทีเดียวจปฐวันนี้เนี่ย ตรวจงานไม่ได้ส่งไม่ได้ในปี63 64ก็ยังทำไม่ได้ ผมยังไม่ต้อนให้จบ เพราะนั้นเนี่ยถ้าฟังตอบวันนี้คนอาจจะมองว่าเขาตอบได้ดี
ท่านสุทินครับในกรณีญัตติการเกี่ยวกับสถาบันตอนนี้ได้ข้อยุติอย่างไรบ้างครับ
จริงๆครับ ก็หยุดยุติคือท่านประธานชวนหรือท่านประธานทุกคนเขาก็จะใช้ดุลพินิจ เพราะอภิปรายได้ แต่ก็ใช้ดุลพินิจถ้ามันเข้าข่ายล่วงล้ำก้ำเกิน ผิดข้อบังคับเพราะนั้นเรื่องนี้ดุลข้อสรุปก็คือท่านประธานจะดูแลเอง นัยยะมันเป็นอย่างนั้น ก็หมายความว่าพูดได้
คือตอนนี้เนี่ยเห็นท่านวิรัตให้ข่าวว่ามีความกังวลเจ้าที่สภามีความกังวลว่าถ้าไปเปิดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะก็จะโดนไปด้วยในฐานะผู้เผยแพร่
โดนได้ไงเขาไม่ได้พูดในเชิง ให้ร้ายสถาบัน
แต่เจ้าเขาเห็นพี่วิรัตบอกว่าเหมือนห่วงว่าเจ้าที่เป็นไทยเนี่ยฐานะผู้เปิดอย่างเงี้ย
คนวิรัตก็เป็นห่วงแต่ประธานเขาไม่เห็นห่วงในประธานรัฐสภา ผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่สภาคือประธานสภา เขายังไม่ห่วงเลย แล้วลูกน้องเขาก็ จะอุ่นใจกับประธานเขามากกว่าคุณวิรัต
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คุณครับ
ใช่ไหมครับครับ
นี่ค่ะ
เสร็จกี่โมงพี่วันนี้
น่าจะ6 ทุ่มครึ่ง
พี่สุทิน4 วันนะ
4 วันน่าจะจบอยู่หรอกพี่ว่าจบอยู่หรอก
วันนี้เหลืออีกกี่คนอะพี่ วันนี้เหลือ
พี่ไม่ได้สมัครเลยโทรศัพท์พี่ Android ไม่รองรับไม่ใช่ Android
ขับเขาเล่นไง
iOS
ขับเขาเล่นเป็นปะ เริ่ม
จะเสร็จแล้วเนี่ย
กูเอาไว้เดลี่เลยนะ
เดี๋ยวจะ
ให้นายกจริง